อ่ะหนูเริ่มกดอัด ครับวันนี้เอ่อ ผมพาท่านผู้ชมได้มาอยู่ที่ ตรงนี้เขาเรียกว่าพื้นที่ที่บ้านแก่งนะครับ เป็นสวนทุเรียน โครงการแรกสวนที่หนึ่งนะครับของท่านดรกรสุขเกษมในการทำ แปลงสาธิตให้เห็นว่า ทุเรียนนั้นสามารถที่จะปลูก ในพื้นดิน ที่ที่เป็นพื้นดินเหนียวได้นะครับ ก็โดยส่วนใหญ่โดยรอบก็จะเห็นว่าเป็นการทำนาทั้งหมด ก็มีจุดนี้นะครับซึ่งเป็นที่ดรกรจะทำให้เห็นนะครับว่าสามารถปลูกทุเรียนได้จริงนะครับ และที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นทุเรียนที่เอามาลงในพื้นที่นี้ อายุอยู่ที่ตรงนี้ประมาณสิบห้าวันแล้วนะครับ ที่เอามาปลูกลงกองดินทุเรียนนะครับส่วนผสมที่ที่มีอยู่ก็คือใครติดตามคลิปก็จะเห็นนะครับว่ามีใช้ส่วนผสมมีแกลบดิบอะไรพวกนี้นะครับอยู่ในนั้นนะครับ จะชี้ให้เห็นว่า อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง สามารถทำให้ต้นพืชทนต่อสภาพ ภูมิอากาศไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อน ช่วงที่ผมกำลังนำเสนอคลิปอยู่นี้นะครับเป็นเวลาประมาณนะครับ บ่ายโมงแล้วนะฮะบ่ายโมงเศษๆนะครับ ช่วงนี้นะครับก็อากาศจะคือร้อนจัดแล้ว ใบทุเรียนที่เป็นเพสลาดอาจจะมีการสลดให้เห็นบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่จะให้เห็นว่า สิบห้าวันที่ผ่านมาครับ ทุเรียนได้มีการหยั่งรากลงไปแล้ว เห็นได้ชัดก็คือมีการแตกยอดอ่อน มีการเป็นใบเพสลาดแล้วนะครับ สาร อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับช่วยทำให้เซลล์ของพืช มีความแข็งแรง ต้านทานโรคแมลงและก็สภาพภูมิอากาศ นะครับแล้วก็ดินที่ต้องอาศัยอยู่จะเห็นได้ว่าใบมีการถูกทำลายจากแมลงอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่เป็นปัญหากับการที่จะทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตได้นะครับ ในโครงการที่ทำการสาธิตนะครับ สวนทดลอง เป็นสวนสาธิตดีกว่าครับไม่ใช่สวนทดลองเพราะว่าเรามีการทำทดลองมาแล้วนะครับจะสาธิตให้เห็นว่า ให้เกิด เป็นรูปธรรมเป็นการประจักษ์แก่สายตาว่าสาร อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เพียงตัวเดียว ครับเราใช้สาร อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เพียงสารเดียวนะครับ ไม่มีสารเคมีอื่น ไม่มีปุ๋ยเคมีอย่างอื่นนะครับ ไม่มียาฆ่าแมลงไม่มี สารอะไรเลยคือสาร อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เพียงอย่างเดียวนะครับยืนยันว่าเราทำที่นี่นะครับท่านดรกรมี มีความมุ่งมั่นและมีความมั่นใจนะครับว่าจะทำสวนสาธิตนี้ให้เป็นรูปธรรม แล้วก็เป็นสวนเรียนรู้นะครับสำหรับ นักเกษตร ที่เคยทำมานานแล้วก็ตามหรือว่าที่จะลองทำใหม่แล้วก็ตามได้เห็นว่า ถ้าใครมีพื้นที่ ที่ดินไม่ไม่เอ่อเขาเรียกว่าไม่เอื้ออำนวย ก็สามารถปลูกได้นะครับ ก็ จะให้เห็นนี่ครับ ในหนึ่งโคกทุเรียนที่มีนะครับ ก็จะมีเอ่อไม้ประกอบอยู่ซึ่ง ซึ่งก็จะเป็นไม้ที่สามารถช่วยในเรื่องของความชื้นสัมผัสนั่นก็คือต้นกล้วย ต้นกล้วยที่ท่านดรกรเลือกมาใช้ปลูกด้วยนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยไข่นะครับ พันธุ์กำแพงเพชร จุดประสงค์ก็คือ ช่วยในเรื่องของความชื้นสัมผัส ช่วยในเรื่องของเอ่อ โตมาก็เป็นเป็นเงาเป็นช่วยที่จะ เรื่องของถูกลมแรงก็อาจจะมีต้นกล้วยครับช่วยลดแรงปะทะของลมกรณี ที่ต้นทุเรียนโตได้ระดับหนึ่งถ้าเจอลมแรงๆก็อาจจะเสียหายได้เยอะนะครับ นี่ก็คือเป็นวิสัยทัศน์และเป็นมุมมองเป็นความคิดของท่านดรกรนะครับที่ ทำสวนทดลองนี้ เพื่อจะยืนยัน นะครับว่าสาร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง สามารถนะครับมีความสามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วใน สวนสาธิตนี้ ก็จะมีไม้อีกชนิดหนึ่งเป็น พืช ลักษณะอายุสั้นหน่อยแต่ให้ผลผลิตก็เป็นคนนิยมก็คือแตงโม ปลูกแตงโมพันธุ์ซอนยาพลัสนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ ถ่ายภาพและให้ดูว่า แตงโมซอนยาพลัสเนี่ยที่ใช้เวลาปลูกไปประมาณ สองอาทิตย์เนี่ยโดยประมาณเนี่ย พัฒนาการไปถึงไหนแล้วนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับสำหรับ สวนสาธิตโครงการที่หนึ่ง ครับตั้งอยู่ที่บ้านแก่งนะครับ อำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ นะครับเดี๋ยวเราพากันไปพบในในในจุดแปลงอื่นๆอีกครับนี่ก็คือถ้าเป็นตามแปลงที่นี่นะครับ แปลงนี้ก็คือแปลงที่สามนะครับ นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูแปลงอื่นอีกว่า มีต้นพืชมี เขาเรียกว่า มีคุณภาพชีวิตยังไงบ้างดีกว่าเราไปตามดูกันครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี